หลังจากที่เราคั่วมาระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ ตอนแรกก็นะครับ เอาพริกแกงนะครับนะ พริกแกงก็ได้ พริกสำเร็จนี่นะ นะครับ พริกสำเร็จนะครับนะ เราก็เอามาคั่ว เขาเรียกว่าเอามาคั่วน้ำมันก่อนนะครับนะ เอามาคั่วน้ำมันสักพักหนึ่งนะครับ พอพริกหอมก็ใส่ไก่ลงไปนะครับนะ ใส่ไปลงไปคั่วนะครับนะ นี่นะ ใส่ไก่ลงไปคั่วนะครับ นะครับ มันต้องคั่วพริกก่อนนะครับนะ เอาน้ำมันเข้าใส่นะครับ น้ำมันเข้าใส่ น้ำมันพืชอะนะครับ น้ำมันพืชเข้าใส่แล้วก็คั่วไก่นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นรากผักชีนะครับนะ จะเป็นรากผักชีตัวนี้นะครับ เขาเรียก ทางบ้านเราเขาเรียกผักชีลาว ผักชีใบฝอยอะนะครับ หอมนะ นะครับ ผักชีตัวนี้หอมนะครับนะ หอม ถ้าคนชอบนะ ถ้าคนชอบ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นี่เขาเรียกว่าแกงผักกาดนะครับนะ นะครับ อันนี้ผักกาดกวางตุ้งนะครับ ผักกาดกวางตุ้งไม่มีดอกนะครับ ไม่มีดอก เนี่ยใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชนะครับ คั่วแล้วก็ใส่นะครับ พอเราคั่วมาระยะหนึ่งนะครับ พอมันนี่แล้วก็เราก็ใส่ผงนะครับ อะไรนะครับ ผงปรุงแต่ง ผงปรุงรสอะนะครับ เช่นรสดีนะครับนะ อย่างผงรสดีนะครับนะ นี่น้ำมันออกแล้ว เห็นไหมล่ะ นะครับ น้ำมันจะออกแล้วนะครับ นี่นะ น้ำมันจะออกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นะครับใช้อะไรนะ กับคนอร์นะครับนะ หลังจากนั้นก็ใช้คนอร์ หนึ่ง พริกแกงลง เอาน้ำมันลงไปนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะ อย่าใช้ไฟแรงนะครับนะ นะครับ วันนี้แม่บ้านไม่มานะครับนะ นะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะ นะครับ นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันลงไป แล้วก็เอานะครับ พริกแกงลงไปนะครับ พริกแกงก็ประมาณสักนะครับ ช้อนพูนเนี่ยนะครับ ช้อนแกงนะ นะครับ บางคนยังไม่รู้จักช้อนแกงคือช้อนอะไรนะครับนะ ช้อนแกงก็คือช้อน เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะครับนะ ช้อนแกงก็คือช้อนแบบนี้เขาเรียกช้อนแกงนะครับ เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าช้อนแกงพูนๆ เลยนะ นะครับ ช้อนหนึ่งนะครับนะ นะครับ ช้อนหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้รส อันนี้คนอร์ เอาคนอร์ใส่ลงไปก้อนหนึ่งนะครับนะ FC บางคนก็ทำกับข้าวไม่เป็น โดยเฉพาะแม่นาลีนี่นะ <laughs> นะครับ คุณแม่นาลีนี่ทำกับข้าวไม่เป็นนะครับนะ นะครับ ท่านประธานรถนะครับนะ คุณรถก็ทำกับข้าวไม่เป็น แต่คุณแม่วิไลนี่เก่งนะครับ แม่วิไลเก่งทุกอย่างนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำ โอ้ แล้วพอกลิ่นมันหอมขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมนะ นะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับนะ อันนี้ก็คือไก่นะครับ สับไก่ลงไปนะครับนะ นะครับ ตับไตไส้พุงอะไรนะครับ ทำความสะอาดดีๆ นะครับเนาะ แล้วก็กึ๋นไก่อะไรไก่ก็ใส่ลงไปนะครับนะ นี่แหละ พอมันเดือดแล้วนะครับ พอมันเดือดแล้วเราทำยังไงนะครับ นี่นะ เราจะแกงไงนะครับ แกงผักกวางตุ้ง เราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ หนึ่ง พริกนะครับนะ นะครับ หนึ่ง เอาน้ำมันใส่ลงไป ไฟอ่อนๆ แล้วก็คั่วพริกนะครับ พอพริกหอมก็ใส่ไก่ลงไปนะครับนะ ใส่ไก่ที่เราสับแล้วนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าไก่เป็นตัวนะครับนะ นะครับ ไม่ใช่ไก่เป็นตัวนะ ไก่ที่สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับนะ นะครับ ก็ไม่ควรจะเล็กมากเกินไปนะครับเนาะ ไก่นะ นะครับ นะครับ เนี่ย เราก็สับลงไป ใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คั่วนะครับ พอพริกมันหอมแล้ว เราก็เอาไก่ เราก็มาคั่วไก่ใส่ไปลงไปนะครับนะ เวลาพริกมันหอมแล้วนะครับนะ ใส่ไก่นะครับ ใส่ไก่เสร็จแล้วก็รอให้ดูมัน เขาเรียกว่าแกงอ่อมนะครับนะ แกงอ่อมนะครับ เอา แล้วฝามันไปอยู่ไหนนะครับ นี่นะ ถ้าจะให้ดีเราต้องอ่อมไว้สักหน่อยนึง นี่นะครับนะ อ่อมสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะได้ใส่ผักกวางตุ้งนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับ ที่เราเอามาใช้ไอ้ผัดนี่นะ นะครับ ถ้าจะให้อร่อยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันหอย เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ตัดไปลืม ตั้งแต่ทอดพริกแล้วนะครับ มันลืมบันทึกอัดนะครับเนาะ นะครับ มันไม่ได้บันทึกอัด
ฉันพลาดไปแล้ว
นี่นะครับ ใส่ไปสักช้อนหนึ่งอะนะครับ
จะทำการใด มีคิดให้รอบคอบ
แล้วก็ใส่ไปสักช้อนหนึ่งนะครับ เขาเรียกน้ำมันหอย ใส่ไปสักช้อนหนึ่งนะครับ แล้วมีอะไรไหมที่พอจะใส่ได้ไหมนะครับ ไม่มีแล้ว
ว่าแต่นาย เจ็บมากไหม นายหยิบมาให้ฉันดูแผล
แล้วก็ปิดฝาอ่อมไว้แป๊บหนึ่งนะครับนะ โอ้ย เสียดายเวลาเมื่อกี้นี่ทอดพริกนะ นะครับ ไม่รู้กลิ่นมันจะออกไปหรือเปล่านะครับ หอมมากเลยนะ นะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะครับนะ ใส่รสดี จริงๆ แล้วมันต้องใส่เกลือนะครับนะ นะครับ อาหารทุกครั้งเราต้องใส่เกลือทะเลนะครับนะ สักหน่อยหนึ่งนะครับนะ สักหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ มันไม่ถึงกับเค็มหรอกนะครับ เนี่ย เอาเกลือโรยลงไปนะครับนะ บางคนบอกว่ากินเกลือไม่เป็น เกลือแกงนะครับนะ เกลือแกงนี่นะ ต้องมีอยู่ในบ้านทุกคนนะครับ ไปกินน้ำปลาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ นะครับ มันจะไม่หล่อนะครับ เนี่ย เห็นไหมล่ะ นี่แล้วเราอ่อมได้แล้วนะครับนะ นะครับ เพราะว่าถ้าคนมันนะครับ เราอ่อมไปสักหน่อยมันก็จะดีนะครับ อ่อมมันไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเอง เห็นไหมล่ะ นะครับ ถ้าบวกอันก่อนนี่ก็ไม่ถึง 10 นาทีนะ นะครับ แล้วมีอะไรอีกนะครับ เราต้องดูข้าวก่อน วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ย นะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย นะครับ บ่าย 3 บ่าย 4 แล้ว ข้าวมีนะครับนะ บ่าย 3 บ่าย 4 นะครับ กินข้าววันละมื้อสองมื้อก็พอนะครับนะ ขนาดกินวันละมื้อสองมื้อนะมันจะไม่รวยเลย ทีนี้มันแค่นี้นะครับนะ มันแค่นี้ จริงๆ แล้วจะให้อ่อมให้หน่อยก็ได้นะ ก็ให้ไก่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับนะ จะอ่อมสักหน่อยก็ได้นะครับ อ่อมประมาณ เดี๋ยวเราทำอ่อมไก่นี่ประมาณนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีหรอกนะครับนะ ไม่ถึง 10 นาทีนะ อ่อมไก่นะครับ แล้วกระดูกมันก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับ นะ เขาเรียกว่ากระดูกมันก็จะหลุดอ่ะ จะหลุดนะครับ อันนี้ก็มีหนังโบราณนะครับ หนังประเทศไทยนะครับนะ
พวกข้าไม่ใช่ผู้กล้า จะบ้าตาย พวกข้าคือลูกหลานผู้กล้า แห่งหมู่บ้าน
ไม่มีสัญญาณดิกู
นี่ยังตัดสินด้วยสายตาก็เหมือนมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ครับ ถ้าคนอย่างมูนินเนี่ย
เอาแล้วบิ๊กโจ๊กไปไหน
การของศูนย์ PCT ตล
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ซึ่งผมเป็นหัวหน้าด้านปฏิบัติการนะครับ
อ๋อ เอี่ยวพนันนะครับ ตำรวจนะครับ ตำรวจตัดตำรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเอี่ยวนะครับ พนันออนไลน์นะครับ อันนี้คำว่าเอี่ยวพนันออนไลน์นี่นะ นะครับ อันนี้นักข่าวเขาเขียนเองนะ นะครับ คำว่าเอี่ยวพนันออนไลน์เนี่ยนะครับนะ เอี่ยวพนันออนไลน์นี่นะ นะครับ มันเขาเรียกว่าจะทำลายชื่อไง จะทำลายชื่อบิ๊กโจ๊กนะครับ คำว่าเอี่ยวพนันออนไลน์เนี่ยนะครับนะ นี่แหละคนเรามันจะทำลายกันนะครับ ด้วยตัวหนังสือนะครับ เอี่ยวพนันออนไลน์เนี่ยนะ นี่ นั่น เห็นไหม นะ บิ๊กโจ๊กยังไม่มีความผิดอะไรนะครับ แต่นักข่าวเขาเขียนนะครับ เขียนข้างล่างว่าเอี่ยวพนันออนไลน์นะครับ เห็นไหม นักข่าวนี่ไปเชื่อมันไม่ได้นะ นะครับนะ เขาเขียนขึ้นมาเพื่อขายข่าวนะครับ เอี่ยวพนันออนไลน์นี่นะ นะครับ เนี่ยนะ นะครับ ถ้า FC มีสตินะครับเนาะ นะครับ บางทีเขาว่าเอี่ยวพนันออนไลน์บางคนน่ะ เห็นไหม ถ้าคนอายุมากๆ หน่อย อยู่บ้านนอกหน่อย อย่างลุงมงคลเนี่ยนะ อยู่บ้านนอกนะครับเนาะ ก็คิดว่านะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยกระทำความผิดไปแล้ว
เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม มีการสืบสวนขยายผลมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ เป็นการปฏิบัติงานตามปกติของชุดปฏิบัติงาน
อันนี้เขาเรียกว่าตัด อันนี้ตัดขาของแท้นะครับนะ ตัดขาของแท้นะครับ แค่นะครับ ตำแหน่งนะครับนะ นะครับ ลุงมงคลว่าแค่ตำแหน่งนะครับ ผบ.ตร. นี่นะ บิ๊กโจ๊กเขาเหลือตั้งหลายปีนะ 7 ปีอะนะครับ แล้วเนี่ยก็คนที่มาชิงตำแหน่งเหลือเวลาอีกปีเดียวอะ แล้วถามว่าบิ๊กโจ๊กเขาจะนะครับ จะเป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้อะนะครับนะ จริงๆ นะครับ นี่นะครับ พวกนี้มันพยายามทำลายบิ๊กโจ๊กมานะครับ เป็น 10 ปีแล้วนะ นะครับ พยายามทำลายบิ๊กโจ๊กนะครับนะ นี่แหละนะครับ ถ้าใครนะครับ พลิกประวัติ ใครรู้นะครับ ประวัติบิ๊กโจ๊กเนี่ย ลึกๆ นะครับนะ ก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ เป็นคนยังไงนะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นเด็กของใครนั่นแหละนะครับ เป็นเด็กของใคร คนมันอิจฉาไงนะครับ บิ๊กโจ๊กนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับ เป็นคนไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เอาใครนั่นแหละ ไม่เอาฝั่งซ้าย ไม่เอาฝั่งขวา กลัวกันนะครับนะ ไอ้พวกที่มีอิทธิพลนี่นะ กลัวกันนะครับนะ เพราะเขาไม่ไว้หน้าใครไงนะครับ นะครับ นายตำรวจชั้นดีๆ อย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในประเทศไทยนี่ยากนะครับ แต่โดนกลั่นแกล้งอะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรไงนะครับนะ เดี๋ยวลุงมงคลจะไปขึ้นไลฟ์สดนะครับนะ วันนี้วันที่ 23 24 นะครับนะ 25 นะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ นะครับ เรื่องบิ๊กโจ๊กนี่แหละนะครับ คนเรามันอย่างนี้แหละนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจนะครับนะ คิดว่าตัวเองมีอำนาจอะไรอย่างนี้ จะกลั่นจะแกล้งนะครับ เขาเรียกว่าอยากเป็นตัวจนตัวจะสั่นเนี่ยนะครับ อยากเป็นนะครับ ผบ.ตร. จนตัวสั่นเนี่ยนะครับ คนประเภทพวกนี้นะ นะครับ แต่บิ๊กโจ๊กเหลืออีก 7 ปีอะนะครับนะ นะครับ จะไปเดือดร้อนอะไร แม่งกระทะนะครับ หม้อแกงรั่วหรือเปล่าวะ นะครับ ต้องออกไปดูสักพักนะครับเนาะ ออกดูสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนนะครับ ผักชีนี่นะ เอาไว้ใส่ทีหลังนะครับนะ นะครับ เวลาเราปิดแก๊สแล้วเราก็ใส่ได้นะครับนะ นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ รอเดือดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีนะครับ อย่างนี้ไม่มีน้ำนะ นะครับ ไม่มีน้ำ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำท่วมนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ นี่แหละนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักพักรอดูว่าน้ำผักมันออกหรือเปล่านะครับนะ ถ้าน้ำผักนะครับมันออกมา ถ้ามันน้อยไปนะครับ แกงอ่อมนี่นะ นะครับ เราต้องใช้น้ำนะครับ น้ำต้มนะครับนะ น้ำต้มนะครับ ที่มันสุกแล้วนะ นะครับ ใส่เติมเข้าไป นี่แหละ ก็มาพูดถึงคุยถึงบิ๊กโจ๊กนะครับนะ ตัดแข้งตัดขาไม่ได้นะครับ คนเรามันก็กระหือกระรือนะครับ อยากให้ บางคนก็อยากให้นายตัวเองนะครับ ขึ้นเป็นนะครับ ผบ.ตร. ไงนะครับ เพราะมันแต่ละสายละสายอ่ะนะครับ นะครับ นายพลแต่ละสายมันมีสี่สายอ่ะนะครับ จะเอายังไงอ่ะ นี่แหละนะครับ มันเป็นผลอย่างนี้แหละนะครับนะ ก็เท่าที่เราเห็นกันมาเนี่ย ทุกคนก็เห็นนะครับนะ ตาไม่บอดนะครับนะ ที่เราเห็นกันมาหลายต่อหลายคน หลายต่อหลายครั้งนะครับ เราก็เห็นแต่บิ๊กโจ๊กนี่แหละนะครับนะ รอง ผบ.ตร. นี่นะ นะครับ ก็คือนะครับ นักข่าวเขาให้เครดิตอะนะครับ นักข่าวเขาให้เครดิตประสบการณ์ที่เขา นักข่าวเขาทำมาน่ะ มาให้เครดิตก็จบนะครับ รอล้างนะครับ น้ำเริ่มออกแล้วนะครับ ไม่มีการตัดเลยนะเนี่ย นะครับนะ ถ้าตัดปุ๊บแม่งไม่รู้มันหายไปไหนหมดนะครับนะ ไอเราก็ตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับนะ ยังไม่ได้โหลดแอปโหลดอะไรมา ยังไม่ได้ร่ำได้เรียนหรอกตัดคลิปนะ นะครับ เห็นปุ๊บนะครับ จริงๆ แล้วนะครับ มันก็เปื่อยแล้วนะครับ ผักกวาง โอ้ มันไก่มันเยอะกว่าผักนี่นะครับ จุดประสงค์เรากินผักกวางตุ้งนะครับ เพราะมีคอลลาเจนนะครับนะ ผักกวางตุ้งนี่นะ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่หน่อยนะครับ เป็นน้ำสุกนะครับนะ เอามาสักแก้วหนึ่ง น้ำก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย น้ำขึ้นมาเยอะ เราก็ใส่ขึ้นไปเติมไปอีกนิดนึงนะครับ แก้วหนึ่งไม่หมดนะ แก้วไปใส่ไปได้ครึ่งแก้วนะครับนะ นี่ อุ้ย น้ำนี่มันอร่อยนะ ซดอร่อยมากเลยนะครับ เอาใส่ไปแก้วหนึ่ง ใส่ไปแก้วหนึ่ง อันนี้ถ้าเรายังไม่กินนะครับ ผักขนาดนี้นะครับเนาะ ผักขนาดนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ ผักขนาดนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่กินนะครับนะ ไม่กินหรือยังไม่รับประทานนี่นะ เราก็ใส่ผักนะครับ ผักชี โอ้ เยอะมากนะครับนะ อันนี้ที่ว่าใส่ผักกวางตุ้งมันน้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องการนะครับ ใส่ผักชีเยอะ ปฏิรูปตำรวจนะครับ พวกใครก็พวกมันนะครับ นะครับ มันรู้นะครับ มันเล่นพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ ไอ้พวกของบิ๊กโจ๊กนะครับ มันเป็นลูกน้องอะนะครับ มันเป็นลูกน้องแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ได้ไปกินไปนอนกับมันเนี่ยนะครับ แล้วไอ้พวกนี้ก็พยายามโทษบิ๊กโจ๊กว่ามันเป็นลูกน้องของคุณนะ นะครับ เห็นไหมล่ะ เป็นลูกน้องของคุณนะ นะครับ นะครับ แล้วเอายังไงอ่ะ บิ๊กโจ๊กผิดไหมนะครับ ถ้าบิ๊กโจ๊กผิด ผบ.ตร.ก็ผิดนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีการยิงการฆ่ากันที่จังหวัดนครปฐมอ่ะ ก็ตำรวจนะครับ ก็ตำรวจเนี่ย เห็นไหม แล้วกับ ผบ.ตร.คนปัจจุบันนี่ล่ะ ถามว่ามีความผิดไหม ไม่ผิดนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ มันเป็นลูกน้องของเขานะครับ ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาอ่ะนะครับ แต่ละคนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ FC บางคนนะครับ คิดว่านะครับ บิ๊กโจ๊กนี่คงจะผิดไปแล้ว ไม่ใช่นะครับนะ นะครับ อย่าไปเชื่อคนพวกนี้ อย่าไปเชื่อสื่อมากนะครับ สื่อฟังแต่ยังต้องมีสตินะ หนังสือที่เขาเขียนนะครับ มันเป็นคอนเทนต์นะครับ เพื่อให้เขาติดตาม รอ รอนะครับนะ เดือดแล้ว นี่เดือดแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่กิน เราก็จริงๆ แค่นี้พอก่อนก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวถ้าเราจะมากินอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะมากินอีกทีเราค่อยอุ่นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องชิมก่อนนะครับ ว่ามันจืดมันอะไรไปบ้าง อร่อยนะครับ แต่จืดไปหน่อยนะครับเนาะ นะครับ จืดทีนี้เราจะใส่น้ำปลาไหมนะครับ เราจะใส่น้ำปลาไหมนะครับ แต่ลุงมงคลคิดว่านะครับ เราใส่เกลือดีกว่านะครับเนาะ นะครับ น้ำปลาเป็นปลาผสมนี่ครับ ใส่เกลือนะครับ สักช้อนหนึ่งนะครับ กะเอาช้อนแกงนะครับ ใส่เกลือเข้าไปแค่นี้นะครับ มันจะเค็มหรือไม่เค็มไม่รู้ เราจะไปอะไรกับมันมากนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันจืดไปนิดนึงเนี่ย เราใส่เกลือมาขนาดแค่นี้นะ ลุงมงคลว่าน่าจะกลมกล่อมนะ นะครับ ถ้ามันจืดยังไงเราก็นะครับใส่น้ำปลานะครับนะ ใส่น้ำปลาลงไปเติมอีกทีนะครับ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ใครที่ยังไม่ทำไม่เป็นนะครับเนาะ ก็ทำง่ายๆ นะครับ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ผงนัวนะครับ ถ้าใครชอบนะ ใครชอบก็ใส่ผงนัวเข้าไปนะครับ แต่ลุงมงคลก็ชอบอยู่นิดๆ หน่อยๆ นะครับนะ มันไม่ได้นิดหน่อยหรอกนะครับนะ ก็ใส่ผงนัวไปสักนะครับ ครึ่งช้อนนะครับ กาแฟนะครับ ครึ่งช้อนกาแฟนะครับ เอาทัพพีหายนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็คนนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับนะ ทีนี้เราก็ปิดแก๊สเลยนะครับนะ นี่แหละนะครับ งั้นเดี๋ยวผักมันจะเหลืองนะครับนะ นัวแล้วนะครับเนี่ยนะ ชิมดู กลมกล่อมนะครับ ไม่เผ็ดนะครับนะ ไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดนะครับ พริกก็ประมาณ 1 ช้อนแกงพูนๆ นะครับ พริกประมาณ 1 ช้อนแกงพูนๆ นะครับนะ นะครับ เดี๋ยวสำหรับแค่นี้นะครับ คลิปนี้นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปฟังไลฟ์สดเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับ วันที่ 25 นะครับ นะครับ วันที่ 25 กันยานะครับ 66 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ